เอาละค่ะคุณผู้ชมคะหลังจากที่เราได้ติดตามการดำเนินชีวิตของลุงไหวไปช่วงหนึ่งแล้วนะคะลุงไปมีการอบรมที่นู่นที่นี่เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนประสบการณ์มาพัฒนาแล้วก็เสริมแนวคิดจนมีไอเดียใหม่ๆลงมือทำปฏิบัติจนประสบความสำเร็จเป็นที่ยอมรับทั้งชาวไทยและต่างชาติจนมีรายได้มีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นแล้วช่วงนี้เรามาลองฟังกันค่ะว่าคุณลุงไหวเนี่ยได้แบ่งปันประสบการณ์และความสำเร็จนี้สู่ชุมชนสู่สังคมอย่างไรกันบ้างมากน้อยแค่ไหนคุณลุงคะ
ครับ
ที่ลุงทำมาจนถึงณตอนนี้แล้วเนี่ยถือว่าลุงประสบความสำเร็จแล้ว
ครับ ครับ
ลุงได้มีการแบ่งปันกับสังคมกับชุมชนยังไงบ้าง
โอ้ครับเนี่ยครับที่ลุงได้ความรู้มาจากเจ้าจากเจ้าเจ้าหน้าที่นะครับ
ค่ะ
แบบว่าไปอบรมสัมมนาบ้างไปรับเอาความรู้ไปทัศนศึกษาอะไรเนี่ยลุงก็ไปเก็บเอาความรู้อันนั้นเนี่ยเอามาทำมาทดลองจนกระทั่งว่าผลงานออกมาเป็นผลที่ดีมากอันนี้ลุงก็ถ่ายทอดความรู้ชาวบ้านเขาก็อยากจะมีความรู้ด้วย
ค่ะ อืม
เออเขาก็มาหาลุงเนี่ยเดี๋ยวนี้เขาไม่ว่าลุงบ้าแล้ว
ค่ะ
เออเขามาปรึกษาแล้วบอกว่าอยากจะปลูกต้นไม้เนี่ยจะทำยังไงดีลุงไหวจะขุดหลุมยังไงอะไรเนี่ยลุงก็บอกเขาไปหมดเนี่ย
อ่า ลุงอธิบายหมดทุกขั้นตอนเลยหรือเปล่าคะ
ครับ ใช่บอกเขาหมดเลยเพราะว่าเนี่ยมันเป็นบุญเป็นกุศลและเป็นวิทยาทานกันนะนะครับ
อืม
พอเขาได้รับความรู้ไปแล้วเขาเอาไปทำเสร็จแล้วเขาก็มีรายได้เขาไปจุนเจือครอบครัวมันก็ทำให้เขาอยู่ดีกินดีเกิดขึ้น
ค่ะ
ลุงก็ได้บุญได้กุศลด้วยครับ
สิ่งที่คุณลุงไปอบรมเนี่ยส่วนใหญ่เขาอยากรู้เรื่องอะไร
โดยมากเขาก็จะเกี่ยวกับเรื่องการเกษตรนี่แหละครับ
อืม
ครับไอ้คนที่
ติดตาต่อกิ่งอะไรพวกเนี้ย
เออเนี่ยครับเนี่ยเทคนิคอะไรต่างๆที่เราจะทำปลูกต้นไม้มันโตเร็วปลูกปีเดียวออกลูกเลยแล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็มีการเทคนิคมีแบบว่าประสบการณ์ที่ได้ไปรับการอบรมมาไปดูงานมาเนี่ยครับ
ค่ะ ค่ะ
ลุงก็เอามาทำมาทดลองก่อนนะไม่ใช่ว่าได้มาแล้วเอามาทำนั่นเลยเงี้ยมันไม่แน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องมาเอามาทดลองดูก่อนเออจนกระทั่งว่าผลออกมาเป็นที่ยอมรับแบบว่าได้ผลดี
อืม ค่ะ อืม ค่ะ
เราก็ถึงถ่ายทอดความรู้นี้ให้กับชาวบ้านหรือว่าประชาชนที่เขามาศึกษาดูงานเนี่ยให้เขามีความรู้ด้วยครับ
ค่ะลุงเข้ามาดูงานวันหนึ่งเนี่ยเขาจะรู้เหรอ
โอ้ยรู้ครับเดี๋ยวนี้การเทคนิคอะไรเวลาลุงบรรยายเนี่ยลุงจะมีเทคนิคในการที่ว่าพูดก็ได้รับความรู้จากเจ้าหน้าที่จากสำนักงานเกษตรจังหวัดนครนายกเนี่ยแหละ
อืม
มีเป็นเทคนิคในการที่เราพูดเนี่ยเราต้องพูดแบบมีแบบว่า
เขาเห็นภาพเลย
ใช้ แบบว่าอย่าเอาแต่หลักวิชาความรู้ไปพูดนะเขาไม่ฟังหรอกเขานั่งหลับเราต้องมีมุกมีอะไรแย่เข้าไปหน่อยเสร็จแล้วเราก็เอาความรู้แทรกเข้าไปนะครับเออบางทีเนี่ยโอ้ยนั่งหัวเราะก็ตกเก้าอี้วันนั้นพระก็เรียนมานะ
อืม อา ค่ะ ค่ะ
มาฟังลุงบรรยายอ่ะ
อา
สามสิบห้าลูกพระ ตกเก้าอี้ไปสามองค์
ค่ะ นั่งหลับหรือว่าขำลุง
เออไม่ใช่ท่านกลับไปแล้วนึกว่าท่านขำตกเก้าอี้ไม่ใช่เก้าอี้ลุงหัก ร่วงเลยสามองค์
<laughs> อ๋อ อย่างงี้นี่เองนี่นี่ก็เป็นเทคนิคเล็ก
คือครับ
ๆ น้อย ๆ ใช่ไหม
ใช่ใช่ครับ
อืม คุณลุง พวกที่มาอบรมเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะเป็นคนกลุ่มไหน?
โอ้มีหลายๆกลุ่มด้วยกันแหละครับ เมื่อเดือนเดือนก่อนเนี่ยก็มาจาก อำเภอบาเจาะ
ค่ะ
จากจังหวัดนราธิวาสนะครับ
จากเราอะ ค่ะ
ที่โน่นปรากฏว่า เขาก็ปลูกต้นไม้กันแต่เขายังขาดความรู้เยอะนะครับ
อืม
อย่างลองกองเนี่ย
ค่ะ
เขาสามารถที่ปลูกแต่ปรากฏว่ามันเปรี้ยว
อืม
เสร็จแล้วเขาก็มาถามเทคนิคของลุงอ่ะแต่ลุงก็
อ๋อที่ลองกองบาเจาะหวานๆ
เออ
เทคนิคมาจากลุง
เออเนี่ยลุงเขามาถามลุงทำไง
แล้วลุงรู้ได้ยังไงไปบอกเขายังไง?
เอออันนี้ก็มีเจ้าหน้าที่มาบอกลุงแต่ก่อนลุงเอาน้ำเชื่อมไปพ่นไงก่อนจะเก็บลูกเก็บผลมันมากินอ่ะลองกองอ่ะ
อา อ๋อ ค่ะ
เอาน้ำเชื่อมไปพ่นที่ใบมัน
อืม
แต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่เขามาบอกโอ้ลุงไหวลุงไหวใช้ไม่ได้มันช้า
อา
ความจะแปลงจากน้ำตาลไปเป็นคูโคสมันคิดมันถึงจะดูดเข้าไปในต้นไม้ได้
ค่ะ
ดูดเข้าตั้งปากใบ เขาบอกเอาคูโคสเลยพ่น
อืม ค่ะ
เออก่อนจะเก็บผลมากินประมาณเดือนหนึ่งอ่ะเอาคูโคสเลยสองช้อนแกงต่อน้ำหนึ่งปิ๊บน้ำต้มกันไม้ใส่ช้อนแกงหนึ่งเสร็จแล้วเข้าเครื่องพ่นแล้วไปพ่นใส่ใบเลยใบลงกองอ่ะ
อืม อืม อา ค่ะ
นะครับพ่นสองครั้งห่างกันเจ็ดวัน
อืม
อุ้ยจะเอาหวานขนาดไหนก็ได้นะครับมันดูดเข้าไปอ่ะ
ค่ะนี่คือ นี่คือกลุ่มคนที่มาดูงานแล้วเขาเอาไปทำ
ครับ ครับ
เขาบอกลุงไหม?
โอ้เสร็จแล้วพอเขาเอาไปทำเสร็จแล้วก็โทรศัพท์กลับมาบอกเลยก็บอกโอ้เจ๋งจริงๆลุงไหวบอกเนี่ยเขาบอกเขาไม่อยู่ที่แค่นั้นนาเขาจะย้ายความรู้จากที่ได้รับจากลุงไปอ่ะ
อืม ค่ะ อืม
เขาจะเอาไปพ่นมะนาวให้เป็นมะนาวหวานว่างั้น
มะนาว <laughs> หนักกว่านี้อีก
โอ้ยหนักเลยว่าลุงเนี่ยลุงยังบอกโอ้ยเนี่ยอย่างนั้นลุงก็ทำมะขามเปรี้ยวเป็นมะขามหวานหมดแต่ที่บอก เนี่ยบางคนเขาก็ต่อยอดพอได้ความรู้ไปแล้วก็จะมีการต่อยอดไปเรื่อยๆครับ
<laughs> อืม อันนี้ทางกลุ่มบาเจาะล่ะ แล้วมีกลุ่มอื่นไหม จากจังหวัดอื่น
โอ้โหวันนั้นมาจากไอ้
ๆ มีบ้างไหม?
สุโขทัย
อา
เอ้าอันนั้นก็ปลูกขนุนไม่ออกลูกอีก
อืม
โอ้เขามาถามเทคนิคของลุงลุงก็ไม่บอกไม่ห่วงนะ
ค่ะ
เพราะว่าลุงไปได้ความรู้มาอันนี้ไปได้มาจากคนแก่เขาคุยกันใช้แก่นฝางอ่ะฝางที่เราก็ต้มกินน้ำเป็นยาสมุนไพรอ่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ
ผ่าทั้งไม้ลูกชิ้นเสี้ยมปลายหน่อยตอกเข้าไปในต้นขนุนอ่ะอยากให้มันออกลูกตรงไหนตอกแล้วหักขาไว้เดี๋ยวมันออกลูกตรงนั้นเลยอ่ะ
อืม อ้าว เหรอ?
โอ้แปลกด้วยแสดงว่าได้แก่นฝางจะต้องมีสารชนิดหนึ่งไปกระตุ้นให้ต้นขนุนออกตาดอกได้ปรากฏว่าเขาเอาไปทำโอ้โหออก
อ๋อ ทีนี้ดกเลย
โอ้สบายเลยมันหนักยิ่งกว่านั้นอีนามีคนเข้ามาเนี่ยเป็น
<chuckles> อาอะไรๆ
ไม่รู้ใครเป็นหมันสองคนผัวเมียมา
ทำไมจะเอาแก่นฝางไปตอก
เออ มาถามลุงลุงเอาแก่นฝางไปตอกที่เอวเมียมันจะออกลูกไหม บอกไปตอกกันเองเขาบอก
<laughs> สงสัยต้องไปหาหมอ
อุ้ยบางคนต่อยอดไปเรื่อย
<laughs> แล้ว
เนี่ย เนี่ย
นอกจากพวกเกษตรกรพวกที่มีอาชีพที่ต้องทำแล้ว
ครับ
มีพวกนักเรียนนักศึกษาอะไรมาดูงานยังไงไหม
โอ้นี่ยิ่งเยอะเลยเนี่ยครูอาจารย์พาใช่มาเนี่ยมีอาจารย์นักศึกมาพานักศึกษามาเนี่ยมาศึกษาหาความรู้เดี๋ยวโอ้เดี๋ยวนี้มีคนสนใจเรื่องเกี่ยวกับทางด้านการเกษตรเยอะ
ถือเป็นคุณครูเลยไหม อืม
นะครับมาเทคนิคอะไรต่างๆเนี่ยต้นไม้ไม่ออกดอกก็ผงชูรสผสมน้ำรดหรือว่าจะพ่นเนี่ยมันก็ออกดอกใช่ไหมเห็นไหมคนเรากินผงชูรสอ่ะยังอร่อยแทบตายอ่ะต้นไม้กินมัน
อืม ค่ะ อืม มันไม่แพ้เหรอ <chuckles> มันไม่แพ้เหรอลุง
ต้นไม้กินมันออกดอกใหญ่เลยไม่แพ้หรอก
ฮะ อ๋อ
เออบางคนจะเอาไปลดเงินอีกให้เงินออกดอกเยอะๆโอ้ยบอกเขาไปไปลดกันเองเขาบอก
<chuckles> ให้เงินออกดอก <laughs> อันนั้นลุงไม่เกี่ยวละ
มึง เออไม่เกี่ยวแล้ว
เดี๋ยวลุงให้ความรู้เข้าไปอย่างเงี้ยไม่กลัวเหรอว่าเขาจะมาเป็นคู่แข่งลุง
เนี่ย โอ้อันนี้มีชาวบ้านเขามาเตือนลุงเหมือนกันนะ
อืม
แต่ลุงก็ไม่คิดแล้วเจ้าหน้าที่จากสำนักการเกษตรจังหวัดก็เคยพูดเหมือนกันว่าไม่เป็นไรบอกเขาไปเหอะ ว่าได้บุญได้กุศลและเป็นวิทยาทานเดี๋ยวสักหน่อยลุงจะคิดได้วิธีใหม่ต่อไป
อืม อืม
นะครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาเนี่ยลุงคิดไปละปลูกต้นไม้ตัด ทาบกิ่งตอกิ่ง
ครับ
มีลูกมีผลเยอะแยะมากมายแล้วก็ออกมาแบบแปลกๆด้วย
ครับครับ
ลุงต่อยอดเป็นอะไรได้อีก
โอ้เดี๋ยวมันกำลังมีการทดลองอะไรอยู่อยู่ตลอดเวลานะลุงไม่ได้อยู่อยู่กับที่นะ
ค่ะ
ตอนนี้ปรากฏว่าเอาต้น เอาต้นไทร
อืม
เอาไปทาบ กับต้นลองกอง ปรากฏว่าติดอ่ะ
อืม ค่ะ
เออแต่ปรากฏว่าเอาต้นโพไปใส่กับต้นลองกองไม่ติด
ไม่ติด
ตอนนี้ลุงย้ายจากต้นโพเนี่ยต้นจากต้นลองกองเนี่ยไปสู่ต้นต้นขนุนเพราะต้นโพกับ
ค่ะ
กับขนุนยางมันเหมือนกัน นี่ก็ยังอยู่ในขั้นทดลองโอ้
อ๋อ นี่ก็คือมีเรื่องของทางวิชาการเกษตรเข้ามาเกี่ยวพันหน่อย่
ใช ถ้าหากว่ามันติดนะโอ้ยแต่นี้เจ้าบุคุณเนี่ยวัดไหนวัดไหนมีต้นโพต้นไทรต้นโพแล้วก็ต้นขนุนเอายอดขนุนไปเสียบไว้ข้างบน
อ่า อ่า
เดี๋ยวต้นต้นโพออกลูกเป็นขนุน <laughs> เดี๋ยวต้นไทรออกลูกเป็นรองกอง
นี่ก็คือแนวคิดการพัฒนาของลุงในเรื่องของการปลูกผลไม้
ใช่ ครับ
ค่ะ แล้วผลิตภัณฑ์อื่นๆล่ะ
โอ้ผลิตภัณฑ์อื่นๆก็เยอะแยะตอนนี้ลูกสาวก็เป็นพยาบาลนะนะ
ค่ะ
นี่ก็วันนี้ไปครับอยู่เวรนะเขามาทำไอ้พวกผลิตภัณฑ์พวกยาพวกครีมบำรุงผิวยาสระผมยานวดผมสบู่นะครับทำจากสมุนไพรเนี่ย
อืม
แล้วเอาไว้จำหน่ายเวลาคนเขามาเยี่ยมชมสวนลุงเนี่ยก็ทำให้ลุงและก็ลูกสาวลุงเนี่ยมีรายได้เข้ามาจุนเจือครอบครัวได้ดีดีด้วยครับ
อืม ค่ะ อืม
แล้วไม่เป็นอันตรายกับตัวที่คนเขาเอาไปใช้เพราะว่ามันเป็นสมุนไพรครับ
ค่ะ ค่ะ
ทำจากน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นโดยที่ว่าเราทำเองได้ครับ
อ๋อ แล้วพวกไบโอดีเซลปุ๋ย อันนี้ก็ทำเอง ทำใช้เอง
โอ้ทำเองทำเองหมดเลยครับไบโอดีเซลนี่ก็มีจากไอ้
อืม
พลังงานทดแทนเข้าเครื่องมาให้ลุงเนี่ยบางคนมาเขาไม่รู้ว่าบ้านลุงมีเครื่องทำผลิตมันน้ำมันไบโอดีเซลเขาก็ถามลุงลุงบ้านลุงมีฐานยิงจรวดไปโลกพระจันทร์แล้ว
ค่ะ อืม
<laughs> บอกไม่ใช่เครื่องทำน้ำมันไบโอดีเซล
แล้วลุงจะไปปลูกผลไม้ที่นู่น <laughs> ไปกันใหญ่
เออ โอ้ โอ้ยบางคนมาเนี่ยเขาก็ไม่รู้เขาก็ถามมาเนาะแล้วหมูคนมามาจากใต้นะก็สนใจนะเรื่องน้ำมันไบโอดีเซลนะเพราะว่าน้ำมันปาล์มที่โน่นเยอะและราคาถูกด้วยเนี่ยบ้านลุงเนี่ยโอ้โหลุงไม่ต้องไปซื้อน้ำมันจากต่างประเทศมาใช้เลย
อืม ค่ะ ค่ะ อืม นี่ก็เลยเป็นอีกไอเดียหนึ่งที่ลุงสอนกับคนที่เข้ามาอบรมกับลุง
ใช่ ครับครับเนี่ยผมบอกเฮ้ยปากกลับไปเลยไปถึงที่จังหวัดนะนะไปติดต่อกับพลังงานจังหวัดนะว่าอยากได้เครื่องทำน้ำมันไบโอดีเซลเดี๋ยวเขาหามาให้เราไม่ต้องไปซื้อนะครับและเสร็จแล้วก็มาทำในรูปของสหกรณ์ให้ชาวบ้านก็ลงหุ้นด้วยเสร็จแล้วได้นะน้ำเงินมาลงหุ้นแล้วก็ไปซื้อน้ำมันดิบมาพวกน้ำมันพืชที่เขาใช้แล้วอ่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ อืม อืม
โดยที่ว่าเราเอามาทำน้ำมันไบโอดีเซลสูตรของในหลวงพระองค์ท่านนะครับเนี่ยถ้าหากว่าเราไม่ไปซื้อเข้ามานะก็
ค่ะ
ทอดครั้งสองครั้งก็สาดทิ้งในเมื่อเวลามันไหลลงในแม่น้ำลำคลองก็ทำให้สภาพสิ่งแวดล้อมเสียนะครับ
อืม ค่ะ อ่า ฉะนั้นเราก็เอาตรงนั้นเนี่ยมาพัฒนาซะเป็นน้ำมันสำหรับเครื่องยนต์ได้
ใช่ครับ แล้วก็ เงินทองก็ไม่รั่วไหลออกไปจากหมู่บ้านของเรานะครับ
อืม
อุ้ยพอทำเสร็จแล้วใส่รถในแรงแรงเนี่ยรถลุงอ่ะ
แหม
ขับไปด้วยเหยียบเบรกไปด้วย <laughs> เพราะว่ารถมันวิ่งลงเขา
มันแรงจัด โอ้ แหมหนูก็นึกว่ามันแรงจัด
ว่าต้องเหยียบเบรกไม่มีเหยียบเบรกไม่แหกโค้งออกโน่นเนี่ย
อ่า เพราะความคิดนี่เองที่มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา
โอ้ เนี่ย
มีการต่อยอด ลุงก็เลยบอกว่าให้เต็มที่ใครจะมาเอาความรู้อะไรมาเก็บเกี่ยวอะไรให้หมดเลย
ให้หมดเลยครับครับ
เดี๋ยวลุงก็จะมีการพัฒนาไปเรื่อยๆ
ครับ
สิ่งต่างๆที่ลุงทำมาเหล่านี้เนี่ย ลุงหวังว่าจะได้รางวัลอะไรไหม
โอ้ยอันนี้แหละครับเนี่ยมันลุงไม่ได้หวังหรอก ขอให้ว่าลุงเนี่ยคิดถึงในหลวงพระองค์ท่านเห็นพระองค์ท่านเหนื่อยมาก ลุงก็อยากช่วยพระองค์ท่าน นะครับ โดยที่ว่าเนี่ยมีความรู้อะไรก็บอกให้ชาวบ้านเขาเอาไปทำเสร็จแล้วก็พึ่งตัวตัวตัวเองเอ่อเศรษฐกิจพอเพียง
อืม
พออยู่พอกินเนี่ยครับทำตามแนวพระราชดำริของในหลวงพระองค์ท่านแล้ว
ค่ะ
รับรองว่าไปได้สวยแล้วก็อยู่ได้แบบว่าสบายสบายครับ
อ๋อค่ะ แล้วในส่วนของรางวัลที่ได้อะสุดท้ายที่ลุงก็ต้องได้อยู่ดี
ครับ
จากการมุ่งมั่นในการทำงานทั้งพัฒนาตัวเอง
ครับ
แล้วก็ช่วยเหลือชุมชนด้วย
ครับ
ลุงจำได้ไหมลุงได้รางวัลมาสักเท่าไหร่ยังไง
โอ้โหมีก็มามีมาเยอะนะแทนคุณแผ่นดินเกษตรกรสำนึกรักบ้านเกิดโอ้ยอะไรก็ได้มาหมดอะครับ
ค่ะ
แล้วเนี่ยได้มาก็ เอามาเป็นเกียรติประวัติไว้ให้ลูกๆหลานๆดูกันนะครับ ว่าผลงานของพ่อหรือว่าลุงที่ทำมาเนี่ย มันก็ผลงานออกมานี่ก็ภูมิใจครับ
อืม
แต่ว่ามันก็มีส่วนหนึ่งที่ทำให้เราก็อย่างเนี้ยเราชาวบ้านบ้านลุงเนี่ยเป็นสถานที่ ศูนย์เรียนรู้นะครับถ้าอยากมีความรู้อะไรก็มาเก็บเกี่ยวเอานะครับครับ
ค่ะ แล้วลุงเหนื่อยไหมตอนนี้ก็บอกหนูมาสิบเจ็ดเอ้ยไม่ใช่เจ็ดสิบเอ็ด
โอ้ เจ็ดเจ็ดเจ็ด
<laughs> ค่ะ
โอ้บางวันก็เหนื่อยเหมือนกันนะ
ค่ะ
โอ้แต่เวลาขายกิ่งพันไม้ได้เงินแล้วหายเหนื่อยเลย
หายเหนื่อยแล้ว <laughs> ลุงจะยังทำไปอีกนานไหม
โอ้ก็ทำไปจนกว่าจะชีวิตจะหาไม่แหละเลยครับ
ค่ะ ฝนตกตกแบบนี้เข้าหน้าฝนนี่ยากไหมกับการทำงานมีคนมาดูงานมาอบรม
โอ้ โอ้ โอ้ดีอะครับ เนี่ยยิ่งมาเงี้ยอากาศเย็นสบายดีอะเสร็จแล้วเข้าไปใต้ถุนบ้านออกไปนั่นไหนไม่ได้เลยเราก็เอาผลิตผลการเกษตรเรามาขายอยู่ในใต้ถุนเนี่ย <laughs> ขายดีด้วย
อ๋อ ยังไงก็มีแต่ได้ถ้าเรารู้จักทำรู้จักพัฒนาตัวเรา
เนี่ยครับครับ ใช่ ครับ
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะเราคงได้เห็นเรื่องราวชีวิตของเกษตรกรที่คิดดีทำดีอย่างคุณลุงไสวศรียาไปแล้วนะคะคงจะได้เห็นถึงความมุ่งมั่นความเพียรพยายามในการช่วยเหลือสนับสนุนให้สังคมที่ท่านอยู่นั้นอยู่ได้อย่างแข็งแรงตราบนานเท่านานค่ะ แรงบันดาลใจเล็กๆจากคนดีคือต้นทางแห่งพลังของความดีที่มีอีกกว่า หกสิบ ล้านคนดีทั่วประเทศช่วยกันสนับสนุนร่วมมือกันพัฒนาประเทศไทยให้ก้าวไปข้างหน้าอย่างยั่งยืน
เราเนี่ยเป็นไม่ว่าจะทำงานอาชีพอะไรก็แล้วแต่นะครับขอให้ขยันเข้าไว้ครับ
อืม
เราอย่าขี้เกียจครับ จะไม่มีความจนในหมู่คนขยัน
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะรายการแทนคุณแผ่นดินจะยังคงนำเสนอเรื่องราวที่เป็นแก่นสารสาระสำคัญของการทำความดีคนทำดีแบบนี้กับคนดีแทนคุณแผ่นดินตลอดจนหน่วยงานและองค์กรต่างๆที่ทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างต่อเนื่องตลอดไปสวัสดีค่ะ